อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในมือถือกันนะคะ ในมือถือนะคะเราจะเห็นว่าหน้าจอพอเพื่อนๆเปิด TradingView มานะคะเปิดคู่เงินไหนก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราคลิกด้านล่างนะคะ หาคำว่า Indicator แล้วไปที่ผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้นนะคะ เพราะว่า Indicator ตัวนี้นะคะจะเป็น Indicator ที่เราไม่ได้เปิดสาธารณะเนาะเพื่อนๆ แล้วก็กดไปหนึ่งครั้งนะคะ แค่นั้นเองนะคะ หลังจากนั้น เราก็กลับมาที่หน้า จอของเราเนาะนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่แป๊บหนึ่ง อ่า เนี่ยมันจะเขียนว่า เอ่อ เราได้เพิ่ม Indicator ให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ หลังจากนั้น Indicator ก็จะมาอยู่ในมือถือของเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหม หลังจากนั้นนะคะเราจะเห็นว่ามันก็จะมีแหละ S เอส แอล ที พี Sell Entry นะคะ เราตั้งค่าให้ Dashboard เนี่ยนะคะ มันอยู่ในโซนที่น่าสนใจ วิธีการก็คือกดไปที่เครื่องหมายหกเหลี่ยมตรงนี้ที่ Indicator นะคะ แล้วก็แสดง pending order นะคะ แล้วก็ตำแหน่ง Dashboard ตรงคำว่าตำแหน่ง Dashboard เนี่ย เราอาจจะถ้าในมือถือเนี่ยอาจจะลงไปที่ bottom center ก็ได้นะคะ มันก็จะเลื่อนมาอยู่ด้านล่างให้กับเพื่อนๆนั่นเอง ก็จะมีทั้งจุดเข้า Stop Loss แล้วก็ ที พี ให้กับเพื่อนๆนะคะ โอเคนะคะ น่าจะประมาณนี้ในเรื่องของการใช้ Indicator นะคะ